คำเตือน ช่องนี้ใช้เสียงสังเคราะห์หรือ เอ ไอ ในการบรรยาย อาจทำให้คำบางคำออกเสียงไม่ชัดเจน หรือเสียงเพี้ยนได้ คนไทยตั้งคำถาม เราจะเหนื่อยสู้กับเขมรเคลมวัฒนธรรมไปเพื่ออะไร ในเมื่อไทยยังอุ้มชูเขมรอยู่ โดยคนไทยที่ตั้งคำถามนี้เป็นสมาชิกเพจ Amazing World Culture Club เขาได้เขียนระบายความในใจลงไปว่า รู้สึกว่ามันไร้สาระไหมที่คนไทยกลุ่มหนึ่งออกมาด่าทอโต้เถียงกับเขมรเรื่องวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ค้นคว้าหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์และบันทึกอ้างอิงจากที่ต่างๆ มายืนยันให้เขมรรับรู้ แต่เขมรไม่เคยเชื่อบันทึกจากแหล่งที่มาใดๆ ไม่เคยมีเหตุผลมายืนยันความเชื่อของเขา ชาวเน็ตไทยกับเขมรด่าทอกันเรื่องเคลมวัฒนธรรม เรื่องศิลปการต่อสู้มวยไทย แต่ในขณะที่เวทีมาตรฐานของเมืองไทยยังจัดมวยเขมรชกอยู่ โรงเรียนไทยยังให้เขมรส่งลูกหลานมาเรียนอยู่ ประเทศไทยยังเต็มไปด้วยขอทานชาวเขมร โรงงานห้างร้านยังเต็มไปด้วยเขมร ชาวเน็ตเก่งกาจหาข้อมูลมาด่าเขมรเพื่ออะไร เรื่องเน็ตเปล่าๆ บรรดาค่ายมวยยังออกมาอ้อนวอนขอโอกาสให้เขมรมาหากิน รัฐบาลไทยยังให้ความคุ้มครองเขมร มีโอกาสรับการดูแลเช่นเดียวกับคนไทย ชาวเน็ตไทยหาข้อมูลมาด่าเขมร แต่เขมรยกเอารูปสลักบนกำแพงมาเป็นเรื่องด่าทอคนไทยว่าเป็นขโมย ด่ากันอีกสิบชาติเขมรก็ยังเข้าใจว่าเขาคือเจ้าแห่งการกำเนิดวัฒนธรรมด่าเรื่องมวย แต่ในเวทีมวยไทยกลับมีเขมรมาชกหากินอยู่ เพจมวยต่างๆก็ยังยกย่องเขมร ค่ายมวยก็ยังเอาเขมรมาจัดชก หัวหน้าค่ายมวยไทยที่มีชื่อเสียงก็ออกมาแสดงอาการเหมือนเขมรเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวน ทีวีสื่อดิจิตอลรายการต่างๆก็ยังชื่นชมยกย่องเขมรชกมวยอยู่ แล้วชาวเน็ตไทยจะไปด่าทอเขมร โดยที่มีคนไทยกลุ่มหนึ่งยังโอบอุ้มยกย่องเขมรให้มาหากินในไทย และพยายามสร้างโอกาสให้ลูกหลานเขมรมาเล่าเรียนบนแผ่นดินไทย ใช้งบประมาณจากภาษีของคนไทย ชาวเน็ตนั่งค้นคว้าข้อมูลมาด่าเขมรมันไร้ประโยชน์ไร้สาระ เพราะคนไทยส่วนใหญ่และรัฐบาลไทยไม่เคยเข้าใจและรับรู้เรื่องนี้ ความจริงคือมวยเขมรยังขึ้นชกในไทยอยู่ วัฒนธรรมทุกอย่างเขมรก็ยังเข้าใจว่าไทยลอกเขามา ทุกที่ในไทยยังเต็มไปด้วยเขมร เขมรยังใช้ภาษาไทยโพสต์เฟซบุ๊กด่าคนไทยอยู่ แล้วจะมีประโยชน์อะไรกับการนั่งด่าเขมรบนโซเชียล นี่ก็เป็นข้อความที่เขาได้เขียนระบายลงไป ต่อไปเราจะไปฟังความเห็นของสมาชิกเพจนี้ที่เขาร่วมกันต้านการเคลมทางวัฒนธรรมของเขมรกันนะครับ ว่าเขาจะเห็นด้วยกับความรู้สึกนี้หรือไม่ โดยความเห็นแรกนั้นบอกว่าถ้าเราไม่ทำใครจะทำให้นานาชาติเข้าใจว่าไทยเป็นโจรไทยขโมยของเขมรมา มวยไทยเป็นของเขมรรับได้เหรอทำไมถึงมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระล่ะ ทุกคนเขากำลังสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่นะ ความเห็นต่อมาบอกว่าขอเถียง รัฐก็มีนโยบายจับต่างด้าวเข้ามาผิดกฎหมาย ลงโทษผลักดันออกนอกประเทศ เอกชนก็เลิกจ้างงาน นักชกเขมรตกอับเยอะแยะคุณไม่ได้อ่านเหรอ จริงๆก็น่าจะขอบคุณเขมรนะทำให้คนไทยตื่นรู้ หันมาค้นประวัติศาสตร์งัดสู้กับเขมร สินค้าบางอย่างกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทย ความคิดเห็นต่อมา ผมนับถือความสามารถในทางวิชาการของชาวเน็ตไทย ที่ขุดหาข้อมูลมาตอบโต้จอมลวงโลกนุ่งผ้าเตี่ยวได้ ข้อมูลนี้จอมลวงโลกนุ่งผ้าเตี่ยวจะแถทำเป็นไม่ยอมรับไม่เป็นไร ขอให้คนไทยที่มีวิจารณญาณได้รับรู้ไม่โง่เชื่อตามกลุ่มจัดตั้งนุ่งผ้าเตี่ยวที่มาหลอกลวงเคลมบ่อนทำลายชาติไทย ทำได้เท่านี้ก็เกินพอแล้วครับ จอมลวงโลกนุ่งผ้าเตี่ยวมันใช้ช่องทางเคลมสารพัด เรียกคนพวกนี้ว่าผู้ก่อการร้ายทางวัฒนธรรมได้เลย ชาวเน็ตไทยที่ช่วยกันปกป้องศักดิ์ศรีชาติไม่เสียเปล่า แม้จะมีพวกเห็นแก่เงินมือไม่พายเอาเท้าระน้ำไปส่งเสริมพวกจอมลวงโลกนุ่งผ้าเตี่ยวอยู่ไม่น้อย แต่ชาวเน็ตบางระจันต้องไม่เสียกำลังใจและสู้ต่อไป สู้ด้วยทางปัญญาครับ ความเห็นต่อมาบอกว่า ผมรู้ว่าเหนื่อยเปล่า แต่ก็จะทำต่อไป และเอาความจริงตอบมันต่อไปเรื่อยๆ รอจนกว่ารัฐบาลใหม่จะตั้งได้ และเล็งเห็นว่ามันคือภัยคุกคามจริงๆ จะได้มีคนเก่งๆมาแก้ปัญหานี้ ตอนนี้ถ้าอยู่ต่างชาติอาจจะรับสารที่เป็นข่าวลวงของคนพวกนี้ และถ้ามันเยอะมากเขาอาจจะคิดว่าคำลวงเป็นเรื่องจริง เลยหยุดไม่ได้แล้วไม่ใช่แค่ เฟซบุ๊ก พวกนี้มันทำทุกช่องทางทำเป็นกระบวนการ ความคิดเห็นต่อมาที่น่าเบื่อคือต้องเถียงกับคนไทยที่เข้าข้างเขมร มีคนมาเสริมความเห็นนี้ว่าอันนี้จริงโลกสวยเวอร์ ยังไม่เคยถูกเขมรด่าว่าโจรสิ พวกนี้มันไม่ใช่แค่แผ่นดิน แต่มันคือทุกอย่างที่เรามี ความเห็นต่อมาบอกว่าทำให้รู้ว่าคนไทยหัวใจเขมรมีเยอะบนแผ่นดินไทย สักวันเราตื่นขึ้นมาแผ่นดินไทยอาจโดนเขมรครองโดยไม่รู้ตัว อนาถจัง ความเห็นต่อมา ถ้าไม่เถียงไม่หาข้อมูล ก็เท่ากับยอมรับว่าเราเป็นแบบที่มันด่า จะเถียงกับมันให้มันซึมซับเข้าไป ให้มันเขวจนต้องไปทบทวนแนวคิดของมัน ความคิดเห็นต่อมา ตอนแรกก็เฉยๆมองผ่านๆไป แต่เขมรมันดูถูกเราทุกชั่วโมง ด่าตลอด พอดีไม่ใช่คนโลกสวยครับ เพราะมองออกว่าเขมรทำเป็นขบวนการ มีผู้ใหญ่หนุนหลังอีก เขมรถึงขยันลงการเคลมวัฒนธรรมแทบทุกชั่วโมง มองว่าเขมรจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ แต่มาโดนที่ไทยเต็มๆ จะสร้างเรื่องเท็จให้เป็นเรื่องจริง เท่าที่สังเกตคนต่างชาติที่ยังไม่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เอเชียใต้จะเข้าใจผิด ขนาดท่านทูตอังกฤษยังโดนเขมรชั้นสูงแกล้งเลยว่าขนมไทยเป็นขนมเขมร ถ้าเราปล่อยให้เขมรทำต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าสิบปีข้างหน้ากลายเป็นวัฒนธรรมรวมกลมกลืน แต่ประเด็นคือคนที่ไม่รู้จะเข้าใจว่าไทยไปเอาวัฒนธรรมของเขมรมาใช้ แล้วเรื่องดราม่าแบบนี้จะเนียนไปอีกหลายสิบปี เดี๋ยวจะเหมือนกับเขาพระวิหารเรานิ่งจนได้เรื่องท่ารัฐบ้านเรานิ่งเฉย ประชาชนไทยควรไม่ปล่อยเรื่องนี้ ถ้าไม่เบรกเขมรรุ่นใหม่ที่โดนล้างหัวแต่เด็กก็จะเคลมแบบไม่รู้ที่มาที่ไป ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจากชุดซัมปอร์ตเป็นสบายไทย คิดว่าเราควรเบรกเขมร ปล่อยไปคิดว่ามีปัญหาในอนาคตไม่จบถ้ารัฐบ้านเราไม่ลงมาเบรกรัฐของเขมร ความเห็นต่อมาบอกว่าถ้าไม่เริ่มไม่มีใครต่อต้าน และวันไหนที่เขมรมันเคลมไปจนสำเร็จ จะมาเสียใจทีหลังว่าเราทำอะไรอยู่ ใครที่ได้ประโยชน์จากเขมรมันก็ทำต่อไป เราก็ต้องปกป้องแม้แค่คนเดียวก็ต้องมี ความคิดเห็นต่อมาพวกที่เห็นเรื่องผิดเป็นเรื่องปกติ นี่สิน่ากลัว ความเห็นต่อมา มันคือหน้าที่ของคนไทย อะไรช่วยปกป้องประเทศได้ก็ช่วยกัน ทหารเขาปกป้องในส่วนของเขา ส่วนเราก็ช่วยปกป้องในส่วนของเราที่ทำได้ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ โดนเขมรโจมตีก่อนทุกครั้ง มีคนมาเสริมความเห็นนี้ว่าจริงค่ะ แบ่งหน้าที่กันจะไปรอแต่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ พูดมาแล้วทำให้นึกถึงสิ่งที่บรรพบุรุษชาวหมู่บ้านบางระจันได้ต่อสู้เอาไว้ ความเห็นต่อมาบอกว่า พวกเราแค่ออกมาปกป้องวัฒนธรรมของเรา ถ้าไม่ช่วยก็ควรอยู่เฉยๆ ความคิดเห็นต่อมาคิดว่าคนไทยเราทุกคน เมื่อเห็นหมาเห่าคงไม่มีใครอยากเห่าตอบหมา แต่ถ้าเราเงียบเท่ากับยอมรับ ถ้าในโพสต์ไม่มีคนไทยเม้นโต้ตอบมันเลย พวกมันและคนชาติอื่นคงเข้าใจว่าคนไทยยอมรับเรื่องที่โพสต์แน่ ความเห็นต่อมาแต่เขมรเถียงกับไทย เขมรก็ฉลาดขึ้นหน่อยนะ จำได้ว่าตอนเข้ากลุ่มแรกๆ เขมรยังไม่รู้เลยว่ารูปสลักบนกำแพงเป็นอารยธรรมชาวอินเดียทมิฬนาดู เวลาไปแอบอ่านเพจเขมร พวกเขาก็แอบหาข้อเท็จจริงอยู่นะว่าของอินเดียจริงๆด้วยวะ แล้วก็หาข้ออ้างใหม่ต่อไป แต่งเรื่องอะไรดี ความเห็นต่อมา ด่าไทยแต่ยังต้องพึ่งพาไทย ยิ่งด่าพวกมันก็ยิ่งอยู่ยาก ภาครัฐยังจุดไม่ติด แต่ภาคประชาชนต้องช่วยกันครับ เจอขยะในบ้านก็กำจัดออกไป ความเห็นต่อมาบอกว่า ไร้สาระไหมอยู่ที่ทัศนคติค่ะ แต่จะปล่อยให้โจรทำผิดต่อ น่าละอายกว่านะ แม้เขมรจะยังอยู่ในไทย แต่ก็โดนคนไทยจำนวนมากจัดระเบียบ ทำให้คนในสังคมได้รู้มากขึ้นว่านิสัยเขมรเป็นแบบไหน ความเห็นต่อมาที่คุณพูดก็ถูกเป็นความน้อยใจเป็นความรู้สึกลึกๆในใจว่า มีคนกลุ่มเล็กๆ พวกเรานักรบโซเชียลทำงานแทบตาย ทั้งร่วมด่าเขมร ทั้งหาข้อมูลมาโต้แย้ง ทั้งติดตามเพจ หรือโพสต์ที่คอยเคลมไทยมาแจ้งในกลุ่ม แต่คนบางกลุ่มทั้งภาครัฐและเอกชน ก็ยังไม่เห็นช่วยโต้แย้ง หรือหาวิธีการใดๆแม้สักน้อยนิดในการช่วย มันก็น่าน้อยใจอยู่นะ ความเห็นต่อมา แต่อยากจะขอให้เข้าใจว่าในสังคมมีคนหลายแบบ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนคิดเหมือนเราได้ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตนเอง ในเมื่อสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นสิ่งดี เพราะเราป้องกันไม่ให้เขามาเคลมศิลปะวัฒนธรรมของเราโดยง่ายๆ เรากำลังทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อดำรงรักษาไว้ เป็นการปิดทองหลังพระที่แม้วันนี้จะเป็นเพียงเสียงเล็กๆ กลุ่มคนเล็กๆ ที่ยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่เราก็ต้องทำ สักวันหนึ่งทองที่ปิดหลังพระมันจะเต็มองค์พระออกมาเอง ขอให้ท่องไว้ว่า นิ่งเฉยเท่ากับยอมรับ ดังนั้นมันเป็นสาระสำคัญที่ต้องทำต่อไป ความเห็นต่อมาแต่เราว่ามันมีผลอย่างหนึ่งคือทำให้คนไทยหันมาใส่ใจกับความเป็นไทยมากขึ้น ไอ้พวกชังชาติก็อยู่ยาก อย่าลืมว่าต่อให้เกิดแผ่นดินถล่มนครวัดหายไปทั้งแถบ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับไทย เราควรรักประเทศไทยให้มากๆ เพราะเราไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ความเห็นต่อมาผิดแล้วครับคุณ การที่ปล่อยให้คนไทยอยู่เฉยๆให้คนไทยอยู่นิ่งๆ เท่ากับยอมรับว่าสิ่งที่เขมรพูดคือเรื่องจริง ต่อไปเวลาเขมรเอาวัฒนธรรมไทยไปจดทะเบียนกับองค์กรสากล ทางเขมรจะเอาจุดนี้มาแย้งได้ครับ ว่าคนไทยยังเฉยๆเลย แสดงว่ายอมรับ ความเห็นต่อมา อย่างน้อยมันก็มีข้อมูลในเน็ตทิ้งไว้ให้สืบค้นดูได้ในอนาคต บางทีข้อมูลที่เราโพสต์อาจจะไปสะกิดใจอะไรใครก็ได้ แต่ถ้าเราโพสต์แต่ในเฟซถ้าวันหนึ่งเฟซปิดตัวไปข้อมูลก็จะหายไปด้วยนะสิ หรือไม่ ถ้าอยากให้รับรู้เรื่องกัมพูชาเคลมของของไทยเป็นวงกว้างกว่านี้ ไม่อยากให้คนต่างชาติเข้าใจผิด ก็ไปคุยในเว็บต่างประเทศ ส่วนตัวคิดว่าเรื่องวัฒนธรรม คนนอกคนประเทศอื่นเขาไม่สนหรอกว่าอันไหนเป็นต้นตำรับ มองแต่ว่ารู้จักจากที่ไหนก่อนเท่านั้นเอง อย่างกิมจิเราก็ไม่เคยสนใจเลยว่าที่มาที่ไปมาจากไหน ซึ่งจริงๆแล้วกิมจิก็มีปัญหากับจีนเหมือนกัน เพราะจีนก็บอกว่ามีการทำผักดองเหมือนกัน ชุดของญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลจากราชวงศ์ถัง แต่เราก็ไม่สนว่ามีที่มาจากวัฒนธรรมจีนหรอก เราเห็นญี่ปุ่นใส่และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็บอกว่าชุดญี่ปุ่น เราต้องพยายามนำเสนอไปสู่สายตาชาวโลกให้ได้ก่อน มีบันทึก มีข้อมูลที่ระบุที่มาที่ไปได้ คนต่างชาติถ้าสงสัยเขาก็จะไปสืบค้นแล้ว ก็จะเจอข้อมูลของเรา ความเห็นต่อมาแสดงความจริงให้มันรู้ ถ้ามันไม่อยากรู้ โลกก็ยังได้รู้ เท่ากับประชาสัมพันธ์ให้คนไทยตื่นรู้ ค้นหาความจริง สนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นครับ ความคิดเห็นต่อมา พอเราสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมา มันก็ก๊อปทันที ก๊อปทั้งของเก่าของใหม่ แล้วก็เริ่มเนียนเริ่มสวยเริ่มเหมือนขึ้นเรื่อยๆ อันไหนทำไม่ได้ก็ซื้อไทย แต่ก็อ้างว่าเป็นต้นฉบับอย่างภาคภูมิใจ ยังมีหน้าพยายามเอาไปโปรโมทเอาไปอวดนานาชาติอีก ความเห็นต่อมาการเพิกเฉยเพราะเห็นว่าทำแล้วไม่ได้อะไรหรือไม่มีใครช่วยทำ สุดท้ายวันหนึ่งทุกคนก็จะเชื่อเขมร เพราะไม่มีใครสนใจขุดคุยเปิดโปง แล้วข้อมูลความจริงต่างๆก็จะเลือนหายไป การเพิกเฉยนี่แหละที่อันตรายยิ่งกว่าใดๆทั้งหมด และทำให้สังคมทั้งหมดพากันโง่ เมื่อไม่มีใครออกมายืนหยัดความจริง แสงเทียนต่อให้เหลือแค่เล่มเดียว จุดแล้วก็ยังสว่าง ถ้าไม่มีใครจุดเทียนแล้วก็พากันโง่มืดบอดกันหมด ถ้าคุณเป็นคนสุดท้ายที่มีเทียนแล้วจะเลิกจุดเทียน เพราะบอกว่าไม่เห็นมีใครจุดตาม วันนั้นแหละคือวันที่คนทั้งหมดจะมืดบอด ความคิดเห็นต่อมาเราคงไม่หวังให้เขมร ยี่สิบ ล้านโง่ๆจะมายอมรับข้อมูลหรือหลักฐานความจริงใดๆ ที่เราพยายามหามาแสดงยืนยันหักล้างความเชื่อ หรือข้อมูลของพวกมัน จากการประเมินเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา สามารถฟันธงได้เลยว่าคนเขมรมองคนไทยเป็นศัตรูในทุกระดับทุกภาคส่วน แน่นอนว่าในภาวะสงครามไซเบอร์เช่นนี้ หากเราคนไทยมัวแต่กลัวว่า ตีวัวกลัวจะกระทบคราด มันทำให้การรบลดประสิทธิภาพลงไปถนัดตาทีเดียว เราแยกไม่ออกหรอกว่าเขมรดีนดีหน้าตามันเป็นอย่างไร ทุกการโต้ตอบด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เราพยายามค้นคว้าหาหลักฐานจากที่ต่างๆ มายืนยันหักล้างการเคลมของเขมรนั้น ก็เพื่อให้ลูกหลานคนไทยสัก ยี่สิบ ล้านที่ฉลาดฉลาดได้รับรู้ไว้เป็นข้อมูล แค่นี้ก็อุ่นใจตายตาหลับได้แล้วว่าเขมรเผ่าพันธุ์คนเนรคุณจะไม่สามารถเข้ามาคุกคามบ่อนทำลายชาติไทยเราได้ ความคิดเห็นต่อมาถึงที่เราทำไปจะดูเหมือนว่าไร้ประโยชน์ เพราะพวกเขาดื้อดึงไม่สะทกสะท้านเกินเยียวยา แต่มันกลับเป็นประโยชน์กับคนไทยมาก อย่างน้อยคนไทยส่วนหนึ่งก็หันกลับมาหวงแหนสนใจวัฒนธรรมไทยและสามัคคีกันที่จะปกป้องประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาสำหรับพวกหน่วยงานรัฐก็เข้าใจจุดยืนนะว่าอยู่ในที่สว่าง เปิดหน้าชนตรงๆไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ เสียบรรยากาศทางความสัมพันธ์การค้า แต่ที่ไม่เข้าใจคือมันเงียบเกิน เหมือนยอมเขาทุกอย่าง แทนที่จะส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้าง เช่น แสดงความเป็นห่วงทำหนังสือส่งไป ต่อการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นที่อาจทำให้เกิดการสับสนเข้าใจผิด ทำแบบเบาๆแต่ชัดเจน แล้วที่เหลือค่อยให้พวกมุมมืดอย่างพวกเราเรามาขยายความ ทำศึกแทนเอาก็ได้แต่นี่คือแบบ เฮ้อ บางทีก็แอบสงสัยว่าคนในนั้นมันใช่คนไทยเปล่า หรือมันเป็นสปายจากเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไทยโพสต์แย้งไปเรื่อยๆ สำคัญแสดงว่าไทยไม่ปล่อยให้เขมรทำ เพราะยิ่งไทยแย้งต่อไปคือ digital footprint ค่ะ เอ ไอ ได้ข้อมูลไปตีกันวุ่นวาย ไทยอย่ายอมแพ้ ยิ่งไทยโพสต์เยอะ เอ ไอ ได้ข้อมูลไปเก็บเยอะ การเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่เขมรไปแก้ ไทยต้องตามไปแย้ง ความเห็นต่อมาเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เราคนไทยจะปล่อยผ่านไปได้ โดยไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงจะมีคนแค่หยิบมือหนึ่งที่ยังสู้อยู่ ดีกว่านั่งมองมันเคลมนู่นเคลมนี่โดยไม่ทำอะไรเลยครับ ความเห็นต่อมาบอกว่า ไทยเฉยก็เหมือนสมัยเขาพระวิหาร ตอนนั้นมีการเคลมแต่ไทยเฉยและไม่สนใจ หนึ่งในเนื้อหาการตัดสินคือศาลโลกบอกไม่เห็นไทยต่อต้านตอนที่เขมรเคลมสิทธิความเป็นเจ้าของเขาพระวิหาร เรื่องนี้ควรเป็นอุทาหรณ์ได้นะ และการต่อสู้ของคนไทยไม่เสียเปล่าหรอก ทุกหลักฐานทุกข้อโต้เถียงจะเป็น digital footprint ในดิจิตอล คนตั้งกระทู้เป็นเขมรมาเรียนไทยหรือเปล่า นี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนของคนไทยในเพจนี้นะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรที่คนไทยกลุ่มเล็กๆ กลุ่มนี้ได้ช่วยกันต้าน และหาหลักฐานมาหักล้างการเคลมของเขมร ส่วนทางช่องก็ทำได้เพียงนำข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอให้คนไทยภายนอกเพจนี้ ได้รู้ว่ามันมีปัญหานี้อยู่ ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ